พ่อเฒ่าครับ เรื่องของพี่คำมันคืออะไรกันแน่ครับ
ภูถามขึ้นหลังจากยกขันหมากพลูให้ชายชรา พ่อเฒ่าจันมองหน้าภูด้วยแววตาที่ลุ่มลึก ราวกับเก็บงำความลับของป่าทั้งป่าเอาไว้ ท่านค่อยๆหยิบหมากเข้าปากเคี้ยวจนน้ำหมากเป็นสีแดงก่ำก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า
มันคือสิ่งเก่าแก่กว่าเราทุกคน สิ่งที่อยู่กับป่านี้มานานแล้ว มันคือผีกองกอย
ผีกองกอยเหรอครับ
ภูขมวดคิ้ว
แต่ที่ผมเคยได้ยินมา ผีกองกอยมันดูดเลือดที่นิ้วโป้งเท้าไม่ใช่เหรอครับ มันจะฆ่าคนโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอครับ
พ่อเฒ่าจันหัวเราะในลำคอ
นั่นมันกองกอยในนิทานที่คนในเมืองเขาแต่งขึ้นมาหลอกเด็ก กองกอยแต่ละป่าแต่ละดงมันไม่เหมือนกันหรอกหลานเอ้ย กองกอยที่อยู่แถวดงนี้ แถวบ้านเรา มันก็ต่างออกไป
ท่านหยุดไปครู่หนึ่ง จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของภู
กองกอยตัวนี้มันหวงของ มันมีสมบัติของมันซ่อนไว้ในป่า ผู้ใดไปหยิบฉวยเอาของมันมา มันก็จะตามทวงคืนจนถึงที่สุด และวิธีทวงคืนของมันก็มีแค่วิธีเดียว
ภูนั่งฟังอย่างตั้งใจ
มันจะรอให้เราหลับ แล้วมันจะล้วงเอาตับไตไส้พุงออกไปทั้งก้นจนหมด แล้วมันจะเอาขี้ฝอยที่มันเตรียมมา อุดก้นไว้เป็นสัญลักษณ์ของมัน คนที่ตายด้วยฝีมือมันก็จะเหมือนคนนอนหลับธรรมดานั่นแหละ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเขาเรียกกันว่า ใหลตาย
คำอธิบายของพ่อเฒ่าจันทำให้ภูเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ภาพที่เขาเห็นบนเถียงนาฉายซ้ำขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน
แสดงว่าพี่คำไปเจอสมบัติของมันมาจริงๆหรอครับ
จะมีอะไรได้อีกล่ะไอ้หนู
พ่อเฒ่าจันตอบ
ตำรวจจากในเมืองมาตรวจแล้วก็บอกว่าหัวใจล้มเหลว แต่เราคนบ้านป่ารู้ดีว่ามันคืออะไร มันเป็นอาถรรพ์ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า